ผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับองค์การชลประทานนครราชสีมาขอเสนอสถานการณ์น้ำในเขตจังหวัดนครราชสีมาครับ จังหวัดนครราชสีมามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สี่แห่งและมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางยี่สิบสามแห่งรวมมีอ่างเก็บน้ำยี่สิบเจ็ดแห่ง สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สี่แห่งประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำลำตะคองมีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดสามแปด อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงมีปริมาณน้ำ แปดสิบสองจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่แปด อ่างเก็บน้ำมูลบนมีปริมาณน้ำ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อ่างเก็บน้ำลำแซะมีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสองจุดหกสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ รวมปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสี่แห่งมีปริมาณน้ำรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน ยี่สิบสาม แห่งมีปริมาณน้ำรวมที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร สรุปปริมาณน้ำใช้การในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่งรวมมีปริมาณน้ำในอ่าง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านหรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ด มีปริมาณน้ำใช้การ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านคิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ด สถานการณ์น้ำเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับในช่วงเวลาเดียวกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณน้ำ เจ็ดร้อยหกจุดสองสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดศูนย์สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีปริมาณน้ำ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดห้าหก ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดห้าหก ซึ่งปริมาณน้ำ น้อยกว่าปีที่แล้วคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่แปด ในด้านการบริหารจัดการน้ำในเขตจังหวัดนครราชสีมาในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค อุตสาหกรรมเกษตรกรรมและรักษาระบบนิเวศมีความต้องการน้ำตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีผลจัดสรรน้ำไปแล้ว สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มากกว่าแผนอยู่ เก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสาม โครงการชลประทานนครราชสีมาและโครงการส่งน้ำสายในจังหวัดนครราชสีมาได้มีการหาจัดการน้ำนะ โดยดำเนินการตามมาตรการของกรมชลประทานในช่วงฤดูแล้ง จัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนตามลำดับความจำเป็น พร้อมวางแผนการบริหารจัดการน้ำเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนจึงเรียนมาที่ประชุมเพื่อทราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป